สวัสดีครับนะครับพอดีมี พัสดุมานะจาก คุณสายพิน นะครับ คุณสายพินนะครับสมุทรสงคราม นะคุณสายพินจากสมุทรสงครามนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับพัสดุก็ไปลงที่ บ้านป้า นะครับไปลงที่บ้านป้านะครับแล้วก็ส่งต่ออย่างชัยชาแนลก็ต้องขอขอบคุณ คุณสายพินแล้วก็ป้าแตนด้วยนะครับที่ ได้ให้ YouTube นำพัสดุมาส่งต่ออีกครั้งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราดูข้างในเดี๋ยวให้แกะดูข้างในเลย นะครับ ของถุงทอง นะครับเป็นถุงทองมีตุ๊กตาของถุงทอง มีของเล่นถุงทองนะครับ แล้วก็อะไรอีกเนาะเดี๋ยวดูก่อนในนี้เป็นอะไร นะลงต่อยังถุงทองนะครับ อันนี้ในเป็นกับข้าวนะครับ เหมือน น้ำพริกปลาเผาอ่ะน้ำพริกเผาป่ะ นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนี่ โอ้โห เปลือกหอยเซรามิกเลยนะ โอ้ อะไรเขาเรียกโมบาย ครับโมบาย นี่โอ้โหยาวเลย <laughs> มั่งมีสีสุขนะครับตัวนี้ก็จะติดได้เลย นะครับ มั่งมีสีสุขนะครับโอ้ยแตกน้อยๆหน่อยไม่ใช่ นี่นะ มันอ๋อมันสองอันสองอันนะครับสองอันมันเกาะกันอยู่ เกือบไม่ได้ดูนะ ถ้าไม่จับดีๆเมื่อกี้หล่นแตกเลยนะเนี่ย มันขัดกันอยู่ มันจะใช้คนละส่วน นี่ มันเป็นอย่างนี้มีสองอัน เนี่ยครับนะ สองอัน เดี๋ยวเราค่อยติดทีละอัน นะครับ ตรงนี้เป็นโอ้อันนี้หนักมากเลยวิ่ถุงทองเดี๋ยวเถอะ มุดไปจริงๆเลยถุงทองเนี่ย ถุงทองนี่เป็นอะไรอ่ะฮะ ถุงใหญ่มากเลย นะครับ เลย อ๋อถุงนอน แบบเย็นๆน่ะ นะ ถุงนอน เป็นของถุงทอง นะครับเป็นถุงทอง ก็ มันเป็นคล้ายๆไอ้ตัวนี้หรือเปล่า ไอ้ตัวเย็นน่ะ เจลเย็นน่ะแบบเจลเย็นหรือเปล่าประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมขอแจ้งรายละเอียดกับพี่เขาอีกทีนึงวิธีใช้ นะครับ ก็ ของก็มาครบแล้วนะครับ เป็นที่นอนถุงทองตุ๊กตากับฟุตบอล นะครับ นั่นนี่เป็นน้ำพริก แล้วก็โมบาย นะครับมาถึงแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหลบถุงทองเดี๋ยวถุงทองจะเล่นเอาทีละอย่าง ถึงต้องห้อยไว้ตรงนี้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขออนุญาต นะครับขอขอบคุณ นะฮะขอบคุณพี่สายพินมากๆนะครับพี่สายพินจากสมุทรสงคราม ก็ขอขอบคุณคุณพี่สายพินจากสมุทรสงครามมากนะครับก็ได้รับของแล้วนะครับ ได้รับพัสดุแล้วก็ขอขอบคุณขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับ มาถุงทองนี่ นะฮะ ตึงเรื่อง ให้ถุงทองดูเล่นเลย นะครับ ตุ๊กตาเพื่อนซีของถุงทอง นะฮะ ฟุตบอลไม่ค่อยเล่นมากจะเล่นเป็นตุ๊กตา นะครับ โอเคนะครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ